LasNoChes present สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่เอ่อเกมพบกัน Battle Border กันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเล่นเจ้า ยักษ์ตาเดียวนะครับ ที่มีชื่อว่าไซคลอปหนึ่ง มามามานี่เลยครับผมเจ้าไซคลอปนะฮะ เราจะเอาเจ้าไซคลอปไป ลุยกันก่อนเลยนะครับผม เพราะคู่ต่อสู้เราก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่ละคน เป็นตัวเก่งทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่าตาเราก่อนนะครับ อยากเก็บของก่อนว่ะ เก็บของก่อนได้ไหมเนี่ย อ่า เก็บนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะได้นะ โอเค จะเอาเจ้าไซคลอปไปก่อนเลยครับผม ไป ไม่ถึง what the fuck เอ้ย ไม่ถึงนะน้องๆ ไป สวย เออ ว้าว <laughs> ผมก็นึกว่ามันจะล่วง จะลงไอ้นั่น อืม เอาใหม่ครับผม เอาใหม่ คราวนี้เอาอีกข้างหนึ่ง ไป สวย เออ ชิบหายได้ เอ้ย เออ มา ได้เปลี่ยนค่าพลังนะผม ไอเทมเรา ซับทราไซคอป ดันเฟี้ยงดาโก้มาเลยหรือเปล่าดัน เออ ไม่ใช่ว่ะ เฟี้ยงเฟียริปเปอร์มาการข้างๆ ระดับพลัง สี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะ ว่าไงคาสมิชุน มาเจอกับเราเลยไหม อ้าว สวยดีครับอย่างนี้ มาถึงก็ได้สู้เลย พลังไม่ธรรมดานะครับ ฟีนิกซ์ มาถึงก็ได้ battle เลย มา มาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย อืม ลุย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  สตอมสกายเรส อืม หรือว่าฟีนิกซ์นั่นเอง ไซคลอป อืม มาดิครับผม การเรา การเรา character บวกเราสามร้อยบวกมาแค่หกสิบเอง เออ ไม่ธรรมดาครับผม แล้วก็เพิ่มเติม ability อ่า ability เฉพาะตัวนะผม ไลท์อีกัน เป็น ability เฉพาะตัวของซับทาราไซคอปนะฮะ อ่า แค่นี้แหละ ไม่อยากเพิ่มเยอะ มาดิ มาดิ อืม มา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  มาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย Shooting Battle อ้าว ด่านธาตุดินนะครับ ฝั่งมันเสียเปรียบนะผมธาตุตรงข้าม มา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  ถ้าจำ ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ใช้ ไม่ใช้ไอเทมนะฮะ เอากดพิษ มาถึงก็กดธาตุลมเลยเรา ธาตุดิน ธาตุดิน ต้องกดธาตุดิน อ่า อะไรวะเนี่ย มีนี่ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรครับ เราก็จะไม่ใช้ไอเทม ถ้าไม่ ถ้าเป็นไปได้ อืม ค่อยๆกด ค่อยๆ เฮ้ย มันจะนำเราแล้วเนี่ย อ่าพันแปดแล้วเว้ย ไอเทมนั้นมันมีดีมีเสียนะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็มี ไอเทมที่มันใช้อ่ะแป๊บเดียวพลังเรานำละ ทำอะไรเราไม่ได้แล้วเพื่อน เออพลังเยอะกว่าตั้งเจ็ดร้อยผม เอาท่านี้ไปกินแล้วกันไลท์อีกัน หวดไปดิครับผม หวดไป เอ้ย หวดไป เออ เรียบร้อยเลยครับผม <laughs> เจอหวด อ่า ชนะไปก่อนนะฮะ First Blood อ่า ตัดไปจัดไป อืม มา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  อืม มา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 ฮิวด้า มา โอ้โห ไม่กลัวครับ บอกเลยไม่กลัว แต่เราจะไปสู้กับฮิวด้านะครับผม อ้าวธาตุดินด้วย แมวยังไม่ใช้นะครับ เราจะ เฟี้ยงไปปกติแหละ ไป แค่เซนเตอร์คีปก็พอ ฮิวดงฮิวด้า ไม่ต้องมาโหดอะไรมากหรอก มาดิ เจอกันหน่อยดูโอฮิวด้าแค่เซนเตอร์คีปธรรมดาก็พอนะฮะ น่าจะสู้ได้ ลุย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  มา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  โนวาเซนติคีปอืมไม่ใช่โนวาตับทล่าเออดูโอฮิวด้า มามา โอเพน อ้าวสลับพลัง <laughs> โอ้โห ผมนี่ชอบเลยครับอย่างนี้ แต่มันต้องเพิ่ม ability เฉพาะตัวแน่เลย ไม่รู้ว่าการ์ดใครเนี่ยครับแต่ช่วยเราได้มากเลย มาแล้ว มาแล้ว ability เฉพาะตัวของมัน เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่จะไม่ใช้ไอเทมนะครับผม Power Battle โอ้โห นี่ลำบากเลยฮะ จะไหวหรือเปล่าวะเรา มา มามามา จะไหวไหมเนาะต้องสู้ครับผม Battle มา Battle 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 จะสู้จะสู้จะไม่ยอมใช้ไอเทม ถ้ามือไปโดนใช้ไอเทมที่จบเลยนะ โอเค เราไม่ต้องทำอะไรมากก็ละ แค่นี้ก็ชนะแล้วผม ฮิวด้าก็ฮิวด้าฮะ เออฮิวด้าก็ฮิวด้าหรอวะจังหวะเนี้ย เออฮิวด้าก็ฮิวด้าครับผม เอานี่ไปกิน ปาด เออ อืมโดนเลยครับผมโดนฮิวด้า สุดยอดสุดยอด เหลือดันใช่ไหมเราไม่สู้กับดันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าดันมันจะรอสู้กับเราหรือเปล่า อ่าโคตรเอา ต้องขอบคุณการ์ดมันอะการ์ดแม่งเป็นการ์ดสลับพลังนะทำให้เราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ไอเทมในการสลับพลังนั่นเอง สุดยอดสุดยอด อืม อ้าวดาโกนอย ถ้าเป็นไปได้เราจะสู้กับดาโก้นะครับ อืมนี่ถ้าเราคว่ำดาโก้ตัวเท่ากับเราคว่ำตัวโหดของมันสามตัวเลยนะฟินิกซ์ฮิลดาดาโก้เนี่ย อ้าว อ้าวสู้ไอ้นี่ว่ะ อ่าดูดูเขา battle หน่อยแล้วกันนะฮะ เฟียริปเปอร์ปะทะโมนาลุส หรือว่าแฟรี่นั่นเอง มามามาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย โมนาลุส โนวาเฟียริปเปอร์ อืม โอเพน การดันเหรออ้าวสลับพลังอีกแล้วนะฮะแต่ก็ไม่มาก อืม พลังห่างกันไม่เท่าไหร่นะฮะ ต้องรอดูว่าจะเพิ่มอะไรกันไหม เพิ่มไม่ได้แล้วชุน เรียบร้อยโดนอืม เออชุนไม่รอดนะครับ baby มาเด้มาเด้ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย มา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  ไอ้นี่เราจะไม่ให้มันสู้กับดาโก้เด็ดขาดเพราะเราเป็นคนสู้เอง เอ้ยอย่าไปสู้ดาโก้นะ นั่นแหละลงนั่นแหละสวย โอเค เดี๋ยวเราจะไปสู้กับดาโก้เองนะครับ จัดไปจัดไป ดาโก้อยู่ไหนจ้าดาโก้ เดี๋ยวเราจะไปสู้ดาโก้เองนะครับ ไป เออลงไปดิครับผม ลดไปคนละร้อยด้วยนะฮะ มา <laughs> โอ้โหพลังน้อยกว่าเราอีกพอลดไปแล้ว อืม มามามาเจอกันหน่อยครับผม อืม อืม เธอเทอร์คอลมา ปะทะเดลต้าดากอนอย ดาโก้แมงโคเทผมล้างสอง Open การ์ด character โอ้โหเพิ่มมาตั้งสี่ร้อย อืมลำบากอยู่นะเนี่ย ไหนๆก็สุดท้ายนะครับเราจะเพิ่มให้หมดเลย มันจะใช้เมเทโอดากอนอยหรือเปล่าวะ เพิ่มให้หมดเลยครับผม ไหนๆก็สุดท้ายแล้ว มามา Shooting Battle Royalty อ่าถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ใช้ item นะครับ item มันเกรียนไป อ้าวอยู่ฝั่งนู้นด้วย มาดิ ชาดินชาดิน อ้าวกดไม่ได้โดนมันหยุดเวลาครับผม พลังมันนำแล้ว ใจเย็นนะใจเย็นนะ แต่เราก็กลับมานำแล้วครับผม อ่าดูเหมือนเราจะชนะโดยไม่ต้องกด item นะฮะ โคตรเอา นี่เรา ไม่ต้องกด item ก็ชนะนะเนี่ย เออ สบายสบายครับผม สบายสบายไม่ต้องกด item ก็ชนะเอานี่ไปกิน ไอ้โอ้ยโคตรแรงอืมเรียบร้อยครับผม โอ้โคตรเอาครับตานี้ เรา เราคว่ำทั้งฟีนิกซ์ฮิลดาดาโก้ร่างสองทั้งหมดเลยนะครับอืมเราแม่งใช้ตัวแค่ร่างแรก โคตรเอาโคตรเอาโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ tag team กันบ้างนะเดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าเราจะคู่กับใครนะครับผมมาครับผมมาคู่ tag team กันบ้างนะครับเราคู่กับเขานะฮะส่วนฝั่งนู้นก็เป็นจูลี่ tag team กับบิลลี่นะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ เราจะใช้ไซคอปก่อนเลยนะครับผม อ่ามันต้องไซคอปดิวะ เซตอืม ด่านนี้ไม่มีของนะครับแต่ว่าสามารถสามารถออกจาก map ได้นะฮะ เราต้องเฟี้ยงไปอ้อมๆหน่อยนะฮะแล้วค่อยเลี้ยวไป ไป เออแล้วค่อยเลี้ยว เลี้ยวซ้าย โอเค ซับทราไซคอป พลังห้าร้อยห้านะผม บิลลี่จะเฟี้ยงไซคอปมาเจอกับไซคอปหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่นี่ครับ กากอยว่ะเจอกันหน่อยกากอย มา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  อืมเจอกันหน่อยครับผม อืม ซับทรากากอย ปะทะ อืมปะทะเออไซคลอปอืม ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ใช้ ability นะครับเก็บไว้ใช้ทีหลัง เออไซคลอปบวกไปสามร้อยอืมสุดยอด โอ้ยพลังแปดร้อยห้าครับผม แค่นี้แหละไม่ใช้อะไร อ้าวฝั่งมันก็ไม่ใช้ Shooting Battle Level ทูด่านนี้ไม่มีธาตุนะครับไม่ใช่ด่านของธาตุไหนนะครับผม มา เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย กดธาตุดินด้วยแย่งกันกดแล้วล่ะจังหวะนี้ แย่งกดธาตุดิน อืม แยกไปโกยลำบากเลยจังหวะนี้มันมันต้องแย่งกันไง แต่ก็ได้อยู่แล้วครับเราก็กดไว้อยู่ อ่า มาดิมาดิ เออสบายสบายครับผม โอเค เอาดิครับผมเอาเลย ต่อยอืมไม่มีอาวุธมีแต่ต่อย <laughs> สวยงามสวยงาม อืมเปิด first blood ด้วยไซคลอปนะครับผมชนะไปก่อนเลยนะฮะมาดูเพื่อนเราบ้าง อืม มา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  อ้าวลงไม่ได้อีกสังงั้น กำเบย อืม วางการ์ดก่อนโกเลมมาเลยไหมโกเลม อ้าวไม่ใช่ว่ะหลังสามร้อยสามสิบ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาตัวเดียวกันไปสู้ดิ เสร็จเราครับผม เดี๋ยวเราจัดการให้ เอาตัวเดียวกันมันไม่เฟี้ยวอ่ะเอาตะขาบก็พอครับผมไม่ต้องตัวเดียวหรอกเออ นั่นแหละไม่ต้องตัวเดียวหรอกตัวนี้แหละ โอ้ยลดไปน้อยมากลดไป ลดไปไม่ค่อยเยอะนะครับสี่สิบกว่าเอง มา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  เจอหน่อยเจอหน่อย เซนติคลิปอืมมาดิครับผม อืม โทรคอล มาเจอกันหน่อยครับผม Open ฝั่งนู้นก็ธาตุดินทั้งคู่นะครับ Ability Card Disable เพิ่ม Ability ไม่ได้ ไม่เพิ่มก็ได้พลังเราเยอะกว่าอยู่แล้ว เพิ่มไม่ได้นะครับ Power Battle Level ทรี มาดิ มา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  เออเจอกันหน่อย สบายสบายบอกเลย เออมา แปดร้อยจะแปดร้อยแล้ว แปดร้อยแล้วครับผม เก้าร้อยกว่าพัน พันหนึ่งดิวะ พันสองดิ เออพันสองครับผมห่างกันห้าร้อยอ่ะ มาเดมาเดมาเด เออ ตบ อืม มาเลยครับผม โคตรเอา ไอ้ให้เพื่อนเราได้สู้บ้างไหมเนี่ย เพื่อนเราแม่งไม่สู้ทีนะฮะ อืม ยังไงยังไง คิลลี่ อ้าวไซคอฟว่ะ เอาไปสู้มันหน่อยเพื่อนเคล้าเพียงไซเลนไปหน่อย เออเพียงไซเลนไปสู้มันหน่อย อ้าวหนีซะงั้น งั้นคงต้องเป็นเราที่ต้องจัดการนะฮะ อ้าวเฮ้ยหรือจะเฟี้ยงโกเลมไปสู้ไซเลน หนีกันหมดเลย เอ งั้นเดี๋ยวเราขอไปสู้กับ ไซเลนแล้วไอ้สู้กับ <laughs> สุยสู้ไซเลนพูดเดียวกันได้ไงสู้โกเลมแล้วกัน ไป เออมันต้องชนอยู่วะ โอ้ยรถเยอะเนี่ย มาดิครับก็มาดิครับนอกจากมันจะเป็นการ์ด character พลังมันถึงจะเยอะกว่าเรามาก อืมมามามา เจอหน่อยเจอหน่อย ชาเลคอล แฮมเมอร์โกเลม อืม อืมคนเอา open ดิ การ์ดเราเหรออ๋อการ์ดเพื่อนเรานะฮะ การ์ดเพื่อนเราการ์ดเพื่อนเรา บวกเท่ากันบวกเท่ากัน มันจะเพิ่มเลยหรือเปล่าถ้ามันไม่เพิ่มเราก็จะไม่เพิ่ม ไม่ไงแม่งเพิ่ม ไอ้เพิ่มทั้งสี่ร้อย เราจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เราก็มีเพิ่มแค่นี้แหละครับ Shooting Battle Route ต้องกดให้ได้ อืม ต้องกดให้ได้นะฮะ มา มา ต้องกดให้ได้เพื่อน ต้องกดให้ได้ต้องกดให้ได้ ต้องสมาธิล้วนๆเอากดผิดอีก ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนำแล้วเว้ย นำแล้วนำแล้ว นำแล้วนำแล้ว สบายสบายแล้วล่ะจังหวะนี้ห่างกันสองร้อย สวย โอ้ยสบายสบายครับผมพันห้า สุดยอดเอานี่ไปกิน ไอ้โดนไปดิเรียบร้อยโกเลมก็โกเลมครับผม โอเคสุดยอดสุด สุดท้ายเราแม่งเก็บทีเดียวสามตัวเลยนะครับเพื่อนแม่งไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เพื่อนไม่ได้สู้เลยนะครับผมเย้วันนี้ก็มาเล่นเจ้าไซคลอปไว้เท่านี้นะฮะ deck เอ้ยเป็นการ์ดเป็นบาคุกันของ ตัวอะไรนะตัวบิลลี่นะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะอยากให้เล่นตัวอะไรคอมเมนต์ได้เช่นเคยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ